รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสมรภูมิไอเดีย Open Your Science นะคะ ไม่ได้มากันเพียงแค่นี้ แต่กูรูของเราตอนนี้พร้อมอยู่แล้วค่ะ ดรชิด พี่ดุ๊ก พี่ปอ
สวัสดีครับ
อาจจะดูว่าคณะกูรูทั้ง สาม ท่านหน้าตาสดใสนะครับ แต่สำหรับวิชัยแล้วเนี่ย
อ่ะคุณเป็นอะไรเหรอคะเนี่ย
ก็ผมเพิ่งโดนคุณหม่อมป้าของผมดุมาสิครับ
อีกละอีกละหม่อมป้าเรื่องอะไรอะคะเนี้ย
ไปเช็ดบานเกล็ดแล้วก็บานเกล็ดมันแตกอะครับ
ก็แค่บานสองบานจะไปดุอะไรกันมากมายเนาะพี่ปอนเนาะ
ไม่ใช่บานสองบานเนี่ยแบบแตกทั้งบ้านเลยอะ ก็คือผมเช็ดบานแรกกับบานเกล็ดบานแรกใช่ไหมพอบานแรกปุ๊บมันแตกพอแตกปุ๊บไอชิ้นส่วนที่แตกของบานแรกมันไปกระทบแผ่นที่สองแผ่นที่สองก็แตกชิ้นส่วนของแผ่นที่สองไปกระทบแผ่นที่สามก็แตกแผ่นที่สี่ก็แตกขนาดมีปูนขั้นนะโถพ่อคูณพ่อหัวกะโหลกควาย มันยังข้ามปูนมาแล้วลมพัดแผ่นที่ห้าจนหมดบ้านแหละครับ
โอ้เอกน่าสมเพชเวทนา ไม่ต้องนะจ๊ะไม่ต้องกังวลไป
เดี๋ยวนะทำไมพี่ปอเสียงสองอย่างนั้นน่ะ
คือเป็นนางงามเก่ามาก่อนพี่แก้ปัญหาให้เอกได้
จริงเหรอครับ
ไม่ต้องห่วง
พี่สาวที่แสนดีของผมอย่าให้ผมผิดหวังนะครับ
ปัญหาของการเช็ดกระจกบานเกล็ดบางทีก็ทั้งเสี่ยงและอันตราย น้องๆ Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ จึงคิดเครื่อง Louver Wiper ที่เช็ดกระจกบานเกล็ดขึ้นมาครับ
ว้าว
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมเราต้องมาทำเสียงกันแบบนี้
อย่าตกใจ
พี่สาวเป็นนางงามเลยจ้า
คือเด็กงงกันตั้งแต่เดินเข้ามา
งงแล้วตั้งแต่แรกละเดี๋ยวก่อนนะเราก็จะประสบปัญหาคือคนที่เช็ดบานเกล็ดไม่เป็นบางทีมันก็ยากเหมือนกันนะเห็นได้ข่าวว่าพวกคุณมีสิ่งประดิษฐ์อะไรลูก
เครื่องเช็ดกระจกบานเกล็ดครับ
ทำไมเหรอที่ Prince Royal มันมีกระจกบานเกล็ดเยอะหรือว่ามันไป
เออแล้วมันปัญหา
ทำไมอะมันมายังไง
เพราะว่าที่อาคารที่โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยของเรานะครับมีอาคารหนึ่งที่มีจำนวนกระจกบานเกล็ดเยอะมากครับแล้วเราได้เห็นว่านักการภารโรงนะครับว่ามีการทำความสะอาดกระจกบานเกล็ดที่ยากและใช้เวลานาน
คุณก็เลยคิดสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ขึ้นมา ส่วนประกอบอะไรยังไงเล่า
มีอะไรอธิบายเลยเล่าเลยสิ
ครับผมในส่วนประกอบหลักๆนะครับ ก็จะมีเป็นอลูมิเนียมฉากครับที่จะเป็นโครงสร้างหลักนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เช็ดกระจกนะครับ เป็นตัวพลาสติกกับยางที่ไว้สำหรับเช็ดกระจกบานเกล็ดครับ
คือหนีบ
ใช่ครับ
มันจะเหมือนมีที่เวลาใช้มือเช็ด คล้ายๆกรรไกรแล้วหนีบลงไปแล้วก็
ใช่ครับ
รูดปื๊ดรูดปื๊ดแต่ของคุณเป็นอัตโนมัติ
คล้ายๆที่ปัดน้ำฝนเลย
ก็จะเป็นมีมอเตอร์ที่จะช่วยทำให้มันเคลื่อนที่ไปซ้ายขวา
ไม่ต้องใช้มือทำให้ดูหน่อยอะ
นี่สั่งการเลย
นี่คืออะไรทำไมควักมือถือมาคืออะไร
กำลังออกทีวีจะมาส่งไลน์อะไรตอนนี้
คืออะไรครับควักมือถือมานี่คืออะไรครับ
บอกเขาเลย
เป็นแอปพลิเคชันครับเพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องเช็ดกระจกตัวนี้
นี่อธิบาย
สั่งการทางมือถือ
ทันสมัยแท้ๆกะ
พระคุณเจ้า
อ่ะยังไง
อ๋อเป็นแอปเหรอแปลว่าคุณต้องดีไซน์แอปขึ้นมาด้วยอะดิใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้
โอเคอ่ะไหนลองสิ
ครับอย่างแรกนะครับ
เก่งว่ะ
ค่ะ
เปิดสวิตช์ครับ
เปิดสวิตช์ก่อน
แล้วก็กดปุ่มก่อน
เฮ้ยปุ่มเดียว
กดจากแอปอะเหรอ
ครับ
เฮ้ย
นั่นแน่
แล้วนี่ทำได้ทีเดียวสามบานเลยอ่ะสามแบบสามอันเลย
ว้า
สีส้มนั่นคืออะไรครับชวินหยุด
สีเขียวคือเปิดครับ สีแดงคือปิด
ปี
แล้วก็มีการตั้งเวลาด้วยครับ คือเราใส่เวลาลงไปในนี้ สมมุติว่าผมใส่ ศูนย์จุดหนึ่ง นาทีก็คือ หก วินะครับ
ค่ะ
แล้วก็กดสตาร์ทมันก็จะทำงานเป็นเวลา หก วิ
พูดเป็นเล่นนะชวิน
ตั้งตั้งไปเลย
คุณจับเป็นเวลาถูกไหมแต่คุณไม่ได้จับเป็นรอบของการ
อ่ะน่าหยุดจริงๆด้วยหกวิ
คือถ้าไม่ใช้จับเวลาก็ได้ก็คือเปิดไปให้เขาทำงานไป จะตั้งเวลาก็เป็นอีกอันนึงที่น้องบอก
แล้วแล้วเวลาคุณทำงานจริงๆอ่ะคุณต้องยกอันนี้ไปติดกับยังไง
ก็ตัวนี้ครับสามารถถอดได้ครับ แล้วก็สามารถย้ายได้ครับ
อ่ะค่ะ
เออสาธิตค่อยๆ
แล้วเราก็ไปเปลี่ยนหน้าต่างบานที่อ่ะบานนี้เสร็จแล้ว
ค่อย
ถอดมาก็จะเหลือประมาณ
นี่คือส่วนที่ใช้
แล้วเขาก็ไปเกี่ยวกับหน้าต่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็จะเอาส่วนนี้เกี่ยวกับกระจกบานเกล็ดครับ
ถ้าตั้งเวลาอย่างสะอาดสะอาดเลยมันน่าใช้เวลาประมาณ
แล้วประมาณ สามสิบวิถึงหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีคราวนี้ไปที่เช็ด มันจะคล้ายๆกับที่ปัดน้ำฝนรถถูกป่ะ มันเปลี่ยนได้ป่ะ
เปลี่ยนได้ครับ
เท่าที่เราเห็นตรงเนี้ยแล้วคุณอยู่แค่มปลายนะ คุณก็เป็นความภูมิใจของประเทศไทยเนาะเพราะว่าวิทยาศาสตร์ คุณอาจจะสร้างเครื่องนี้ แต่จริง ๆ เครื่องนี้มันสร้างคุณให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งต่อไปนะคะ
ต้องขอชื่นชมไอเดียของน้องๆไว้ณที่นี้ด้วย แต่ออกไปชมพร้อมกันต่อเลยว่าไอเดียนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
มาแล้วมาลุ้นกันแล้วนะคะสำหรับน้องๆจากเชียงใหม่ นี่คือเด็กยุค สี่จุดศูนย์ จริงๆ ขอคอมเมนต์ก่อนละกัน เริ่มจากพี่ปอก่อนละกัน
เอาที่บ้านก็มีบานเกล็ดเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยแบบว่าเยอะมากๆ
ค่ะ
และไอ้ที่มันเช็ดบานเกล็ดอะอย่างที่บอกอะบางทีมันก็มันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่เห็นเครื่องของน้องเนี่ย
อืม
โอ้ดีนะ มันเป็นมันเป็นแบบรูปแบบใหม่ที่เราไม่ต้องที่ไม่ต้องมานั่งเช็ดทีละบานทีละบานซึ่ง
ไม่ต้องใช้มือเช็ด
ซึ่งเสียเวลามากแล้วมันก็อันตรายกับที่กระจกบาดมากเหมือนกัน แต่ก็ยังเห็นข้อด้อยนิดนึงตรงที่ว่าอะถ้ามันมีฝุ่นมีขี้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอาจจะไม่ได้สะอาดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ภาพรวมแล้วชอบ เพราะว่ามันทุ่นแรงทุ่นเวลาไปเยอะเลย
ที่สำคัญเอาลิงก์เข้ากับแอปพลิเคชัน
ใช่
ชีวิตทันสมัยชีวิตโซเชียลแบบพี่ปอ
โอ้ตอนนี้ยังใช้รุ่นอาม่าอยู่เลยแอปพลิเคชัน
แต่ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะถือว่าเป็นทำให้ชีวิตสะดวกขึ้นพี่ดุ๊กค่ะ
ค่ะ ดี
คือถ้าให้พิจารณาในแง่ของดีไซน์จริงๆ พี่รู้สึกมันเทอะทะ รู้สึกมันใหญ่เทอะทะ แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะลำบากเวลาที่เราจะไปติดตั้งในระดับที่มันสูงขึ้น
อืม
แต่ว่าก็ก็เอ่อเชื่อว่ามันก็ต้องมีการพัฒนาต่อไป แต่พอเหลือบเลยไอ้เครื่องการมองโฟกัสไปที่อุปกรณ์นี้แล้วไปเห็นน้องที่ยืนอยู่บ้านด้านหลังอะนะครับ คือไปเห็นน้องที่อยู่ด้านหลังยังใส่ขาสั้นอยู่เลย แล้วย้อนกลับมามองที่เครื่องนี้บอกเฮ้ยคิดได้ไงเนี่ย อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่พี่ต้องมาพิจารณาใหม่อีกทีหนึ่งสำหรับการให้คะแนน
ดรชิดค่ะ
ดึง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 
คือเอ่อน้องทั้งสามเนี่ยก็มีความฉลาดพอที่จะออกแบบใช้สายพาน ใช้ไอตัวเช็ดเนี่ยก็ล็อกไว้จุดเดียวงั้นโอกาสที่ระบบจะมีความผิดพลาดอยู่เนี่ยมีสูง แต่ด้วยการที่มันเป็นสายพาน แล้วก็เป็นตัวล็อกชั้นเดียวเนี่ยมันก็ทำให้ระบบเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับเอ่อเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางครั้งเราออกแบบให้ละเอียดมากเกินไปมันก็ไม่อาจไม่อาจจะทำงานได้นะครับ อันที่สองเนี่ยคือตัวที่เขาทำสามชั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นขีดจำกัดแล้วล่ะ คือถ้าขยายมากกว่านี้ไปปั๊บเนี่ยระบบอาจจะทำงานลำบากละ
อ๋อ
คือถ้าทำทีละชั้นก็ก็ช้าใช่ไหม
ครับ
เอ่อสองชั้นเขาก็ลองละสามชั้นเนี่ยแต่ถ้าพอไปสี่ชั้นปั๊บเนี่ยพี่ดุ๊กจะเห็นว่ามันตัวขับเคลื่อนเนี่ยมันจะมี guideline อยู่สองอัน
ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวบังคับว่าถ้าถ้าถ้ามันเคลื่อนที่ไม่พร้อมกันเนี่ยมันจะขัดกันทันที
ครับ
เพราะตรงนี้ผมคิดว่าเขาคงลองผิดลองถูกแล้ว แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยในหลักการนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ใช้เยอะเหมือนกันในอุตสาหกรรมเอ่อแน่นอนล่ะ พวกเธอก็ต้องโตต่อไปเรียนต่อไปแล้วก็ทำให้มันละเอียดยิ่งขึ้น
แต่ตอนนี้ของจริงตะกี้ก็อาจจะชมคุณบอกว่าชอบให้กำลังใจคุณ แต่ของจริงก็คือของจริง ซื้อหรือไม่ซื้อ
เอามาดูกันนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ซื้อไม่ซื้อ ซื้อไม่ซื้อครับ ซื้อไม่ซื้อ
ต้องเขียวหมดนะ
ซื้อไม่ซื้อครับ มาจากเชียงใหม่ครับ ซื้อไปหนึ่งแล้วนะครับ ซื้อ
ยินดี ด้วยนะ ได้รับทุนต่อยอดไอเดียนะคะ แล้วก็ถ้วย The Winner นะคะ จากสมรภูมิไอเดีย แล้วก็อพวชหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาทนี่
ที่สำคัญคุณได้ความภาคภูมิใจกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ นี่คือน้อง ๆ คนเก่งจาก Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เป็นอันว่าพี่เอกก็ก็หมดห่วงละ เจ้าคุณป้าอะไรก็หมดห่วงเรื่องของการทำความสะอาดหน้าต่างบานเกล็ด
ก็ใช่นะครับ แต่ว่ามัน
อ้าว
ก็มีปัญหาอะครับ
เอาอีกแล้ว
หนูมันเข้าบ้านนะครับ
เอาหนูจะแค่สักกี่ตัวเออมันมีทุกบ้านน่ะจะสักกี่ตัวกันเชียว
สองครับ
เห็นไหมสองตัวโอ้โห
สองร้อยครับ
โอ้ยนอนมาเป็นนิคมแล้ว
รับไม่ได้หนูเข้าบ้าน
แหยงอ่ะ
หนูเป็นปัญหาที่หลาย ๆ บ้านก็อยากจะกำจัด แต่จะกำจัดยังไงให้ได้ทีละหลาย ๆ ตัว ก็ต้องลองใช้กรงดักหนูอัจฉริยะจากน้อง ๆ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครครับ
อะไรครับเนี่ย หนูเข้าบ้านผม หนูเข้าบ้านแหมแต่ทุกคนทำอย่างนั้นมีหนูติดอยู่ก้นตรงก้นผมนั่นแหละ
มันก็ใช่อ่ะ
พูดเป็นเล่น
มันจริง
ตรงไหนเนี่ยเราต้องว้าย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 หนู
อ่าอันนี้คือกรงดักหนูอัจฉริยะกรงดักหนูตัวเนี้ยจะเป็นระบบอัตโนมัติเกือบทั้งกรงถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บประตูตรงเนี้ยครับจะเปิดโดยอัตโนมัติรอรับหนูเข้ามา
เสร็จปั๊บหนูเข้ามาปุ๊บ
พอหนูเข้ามาปุ๊บพอหนูมาถึงนี่จะโดนเซ็นเซอร์ตัวตัวแรกปุ๊บประตูจะปิด
อ๋อ นี่ไม่จำเป็นจะต้องให้ไปแตะอาหารแล้วไอ้ไอ้แกนแบบ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นหนูไม่หนูไม่ถึงอาหารประตูก็ปิด พอประตูปิดแล้วประตูตัวเนี้ยจะเปิดไม่ออก ดันไงก็ไม่ออก แล้วโดยธรรมชาติของหนูอะครับ พอมันหาทางออกไม่ได้มันจะวิ่งชนนู่นชนนี่ไปทั่ว ตรงเนี้ยจะมีประตูบานพับอยู่ครับ
ครับ
พอหนูวิ่งชนประตูบานพับ
ไปดีกว่าไปดีกว่าเว้ยทางนี้
ประตูจะสามารถเปิดได้
อ๋อ เข้ามุดออกมาได้
หลอกให้มันดีใจ
พอพอเข้ามาปุ๊บหนูจะเข้ามาอยู่ในนี้จะออกจะออกไม่ได้จะออกกลับไม่ได้
ครับ
ครับ แล้วหนูหนูหนูก็จะวิ่งขึ้นเนินมันมีทางเดียวครับไปโดนเซ็นเซอร์ตัวนี้
ขึ้นเนินหนีตายดีกว่าเว้ยขึ้นไปปุ๊บ
เซนเซอร์เป็นไง
ประตูจะเปิดรับหนูตัวต่อไปเข้ามา
ความตั้งใจคุณคืออะไร
เป็นการประหยัดเวลาครับ อย่างกรงที่ว่าถ้าเข้าไปตัวหนึ่งแล้ว คือจะปิดจะไม่สามารถรับตัวต่อไปได้
ปกติอะค่ะที่เราเคยเห็นมันจะได้ทีละตัว
ใช่ ซึ่งมันเหนื่อยกับการที่แบบเดี๋ยวรุ่งขึ้นก็ต้องรอลุ้นตัวใหม่
ผมชอบตรงไหนรู้ป่ะจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่าน้องเขาอัจฉริยะเพราะว่าเขาดูพฤติกรรมของหนูว่าหลังจากติดแล้วมันจะวิ่งพล่านเนี่ยก็เลยเปิดให้วันมีช่องช่องหนึ่งคือไปได้ทางเดียว
แค่สงสัยว่าเคยทดลองดักอย่างอื่นไหมคะ มีตัวอื่นเข้ามา
จะลอกเนี่ยได้
จิ้งจก
แมงสาบครับ
แมงสาบ
แล้วแล้วมันผ่านเซ็นเซอร์โดนกันใช่ไหม
โดนครับโดนครับ
เซ็นเซอร์
แต่ว่าความ
เซ็นเซอร์ตัวนี้ใช้อัลตราโซนิกตัวนี้ใช้เป็นอินฟราเรด
แล้วทำไมเราถึงไม่ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกัน
เป็นคำถามที่ดีครับ คือที่ที่เราไม่ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกัน เพราะเราเอาอัลตราโซนิกมาใช้เซ็นเซอร์ตัวเนี้ย อัลตราโซนิกอ่ะมันจะจับเป็นแนวกว้างครับ ถ้าหนูเข้ากรงเนี่ยกรงมันจะกว้าง มันจะจับได้แม่นกว่าครับผม และที่ตรงเนี้ยใช้เป็นอินฟราเรดอินฟราเรดจะจับเป็นแนวตรง ที่ไม่ใช้อัลตราโซนิกเพราะ ถ้าอัลตราโซนิกมันแผ่สัญญาณแผ่ขยายมันจะโดนแผ่นเพจตัวนี้ เราเราเลยจะใช้เป็นอินฟราเรดใช่ครับ
เข้าใจว่าเธอเธอบอกว่าแมงสาบได้เนี่ยแต่ว่าเธอเซตไว้ต่ำมาก ใช่ไหมครั้งเนี้ยถ้าถือว่ามันมีเธอบอกว่าตรงนี้มันเธอกว้างขนาดไหนนะ
กว้างตรงนี้เหรอครับ
โอเคสมมติว่ามันมีเศษอะไรปลิวอยู่ข้างนอกนี่เธอเธอลองเช็คว่าว่ามัน
ไม่โดนครับ
ไม่โดน
เพราะเพราะอัลตราโซนิกพอรับมา ประมวลเข้าไมโครคอนโทรลเลอร์จะกำหนดไว้ ถ้า วัตถุอยู่ต่ำกว่า สิบห้าเซนติเมตร
แล้วความสั่นอะไรความความความละเอียดของมันให้สั่นได้ขนาดไหน
ความละเอียดในการ
amplitude นะ amplitude ในการสั่นเพราะว่าอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงบิตเท่านั้นเองไม่มีอะไร
อันนี้อันนี้แล้วแล้วแต่ยี่ห้อของอัลตราโซนิกครับ
ให้เซตได้ไหม
เซต ต้องต้องเป็นรุ่นแพงๆครับถึงจะเซตได้
เราไปฟังคณะกูรูของเราคอมเมนต์ตัดสินกันต่อในสตูดิโอเลยดีกว่าครับ
หลายวิธีในการที่จะดักหนู แต่ว่าบางทีมันก็ได้ครั้งละตัวน้องๆก็มีวิธีการแก้ปัญหา
ให้ไปชวนญาติพี่น้องมานะครับ
พี่ดุ๊กมีปัญหาเรื่องหนู
สุดยอด
ปกติที่ดักแล้วก็ไปปล่อยที่เพื่อนบ้านนะคะพอพี่ดุ๊กเจออย่างนี้จะได้ทีเดียวหลาย ๆ ตัวดีไหม
ดีครับไปเป็นครอบครัวด้วยไม่ต้องให้เขาแบบว่าพลัดพรากจาก
ใจดีเนอะคนเรา
พี่ชอบตรงที่ เหมือนกับว่าเขาเขาคิดจากพฤติกรรมของหนูอะนะฮะเพียงแต่ว่าโอเคมันก็อาจจะมีความเทอะทะความอะไรอยู่นิดหน่อย ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นการเริ่มต้นพี่เลยไม่สามารถที่ให้คะแนนในเรื่องของงานดีไซน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในแง่ของไอเดียเนี่ยก็น่าจะได้คะแนนจากพี่บ้างแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าคะแนนมันจะเกินขีดแดงนี้หรือเปล่านะ
นี่มีให้ลุ้นมีให้ลุ้นพี่ปอค่ะ
จะบอกว่าปกติที่บ้านใช้กาวไงเราก็ไม่ค่อย happy หรอกเราก็ไม่กล้าหรอกส่วนมากก็ให้แม่บ้านเขาทำอะเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่ดักหนูแบบนี้แล้วจับได้หลาย ๆ ตัวดี เพราะแบบเดิมมันได้ทีละตัวแต่อันนี้ทีเดียวเลยคือมันก็ได้ปริมาณสำหรับคนที่บ้านมีหนูเยอะๆแต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าไปตั้งในบ้านมันจะตรงไหนมันจะดูเทอะทะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดรชิดค่ะเรื่องเทคนิค
ผมผมชอบเขาตรงที่เขาผสมไอ้ประตูที่เป็น ทางภาษาควบคุมเราว่า active ก็คือว่ามีสัญญาณปิดเปิดอัตโนมัติขณะเดียวกันในประตูในเป็นแบบ passive ก็คือว่าใช้แรงกระแทกของหนูเองเข้าไป นะตอนที่น้องเขาอธิบายว่าจริงๆของเขาเนี่ย ประตู active ก็สามารถทำงานด้วยแมงสาบแต่ในท้ายสุดแมงสาบก็มันก็ไม่สามารถทะลุประตูที่เป็น passive ได้นะครับก็เลยน่าจะเป็น challenge น่าจะเป็นโครงการต่อไปที่พวกเธอต้องไปคิดเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปโฆษณาว่าเป็นเครื่องดักแมงสาบนี่คนน่าจะสนใจกว่าหนูนะ
แต่ว่าเครื่องดักหนูของคุณเนี่ยจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครจะชนะใจกรรมการถึงขั้นว่าซื้อหรือไม่
ขอบคุณน้องอี้มากนะครับที่พาเราไปเปิดโลกไอเดียในทุกอาทิตย์นะครับ และตอนนี้แน่นอนรอพร้อมอยู่แล้วนะครับ มาดูกัน
เกรงแล้วเนี่ยตอนนี้
ในแง่ของไอเดียเนี่ยก็น่าจะได้คะแนนจากพี่บ้างแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าคะแนนมันจะเกินขีดแดงนี้หรือเปล่านะ
ผมชอบเขาตรงที่เขาผสมไอ้ประตูที่มีสัญญาณปิดเปิดอัตโนมัติขณะเดียวกันในประตูในเป็นแบบ passive ก็คือว่าใช้แรงกระแทกของหนูเองเข้าไป
ที่ดักหนูแบบนี้แล้วจับได้หลายๆตัวดีเพราะแบบเดิมมันได้ทีละตัว
คณะครูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
กรมดักหนู
ซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อ
ต้องเขียวหมดนะ ต้องเขียวหมดนะ
กำกำกึ่งกึ่งมาก เห็นอย่างงี้ก็
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะถูกใจคณะกรรมการของเราแล้วก็ถูกใจอพวชด้วยรับทุนต่อยอดไอเดียไป หนึ่งหมื่น บาท
ยินดีด้วยครับ
พร้อมด้วยถ้วยสมรภูมิไอเดียนะคะ
ครับนะครับ
ส่วนเครื่องทิ้งไว้ที่นี่เลยแล้วขออีกชุดหนึ่งไปไว้ที่คลองห้า <laughs> ที่อพวชเพราะว่าที่นี่กับที่นั่นหนูเยอะมากนะคะคิดว่าเครื่องของคุณจะช่วยได้เยอะเลยสุดยอดเลยต่อไปนี้บ้านเราก็จะปลอดซึ่งสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคนะคะส่วนคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดว่าคุณมีไอเดียแบบนี้
ครับ
ไอเดียเจ๋งๆไอเดียอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าแก้ปัญหาให้กับพวกเราได้อย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะส่งมาที่รายการของเรานะคะ
ครับส่งผลงานหรือว่าดาวน์โหลดใบสมัครมาได้เลยนะครับที่ Facebook ของเรานะครับเพจสมรภูมิไอเดียพิมพ์ภาษาไทยง่ายๆเลยนะครับ
ทีมงานของเราที่แสนน่ารักแล้วก็ใจดีรอรับผลงานของทุกท่านเลยค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปดักจับหนูที่ห้องส่งของเรากันก่อน
ครับ
<laughs> พบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บยินดีด้วย